วันอาทิตย์ แม่ พ่อ พี่ทิม ยิ้ม น้องเดซี่ กินมาม่า เช้า กินมาม่า กลางวัน กินมาม่า ตอนเย็น ทุกๆคนกินมาม่ามาสามวัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ ครอบครัวและเพื่อนๆของยิ้มในวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ สามวัน ที่ได้กินมาม่า สามวันที่ได้กินมาม่า วันศุกร์ได้กินมาม่าตอนเช้า กินมาม่าตอนกลางวัน กินมาม่าตอนเย็น วันเสาร์ แม่ พ่อ พี่ทิม ยิ้ม น้องเดซี่ ทุกๆคนกินมาม่า เช้า กลางวัน เย็น วันอาทิตย์ แม่ พ่อ พี่ทิม ยิ้ม น้องเดซี่ กินมาม่า เช้า กินมาม่า กลางวัน กินมาม่า ตอนเย็น ทุกๆคนกินมาม่ามาสามวัน ทุกๆคนกินมาม่า เช้า กลางวัน เย็น ยิ้ม คิด แม่ ผมหยิก พ่อ ผมหยิก พี่ทิม ผมหยิก น้องเดซี่ ผมหยิก ทุกๆคนกินมาม่ามากๆ ยิ้ม คิด ทุกๆคน ผมหยิก เหมือนมาม่า ยิ้ม ผมหยิก เหมือนมาม่า เพราะกินมาม่ามากๆ ยิ้มถาม ทำไม แม่ ทำ ทำมาม่าทุกๆวัน พ่อบอก แม่ อยู่แต่ในบ้าน แม่ไม่ออกไปนอกบ้าน แม่ไม่ไปตลาด แม่ ไม่ไป สวนสาธารณะ แม่ ไม่ไป ห้าง แม่ อยู่แต่ในบ้าน แม่ ไม่ ออกไปนอกบ้าน แม่ กลัว กลัวหนอน แม่กลัว หนอน แม่ อยู่ในบ้าน แม่มองออกไปนอกบ้าน นอกบ้านมีต้นไม้ นอกบ้านมีต้นไม้ นอกบ้าน มี ต้นไม้ ต้นไม้ ไม่มีใบไม้ ต้นไม้ ไม่มีใบไม้ แม่ คิด มีหนอน มีหนอนเยอะมากๆ หนอน กิน ใบไม้ แม่ กลัวหนอน แม่ ไม่ออก นอกบ้าน พ่อ พ่อบอก พ่อ รดน้ำ ต้นไม้ ต้นไม้ ไม่มีใบไม้ ไม่มีใบไม้ ต้นไม้ ไม่มีหนอน พ่อ มอง ไม่เห็น ใบไม้ พ่อ มอง ไม่เห็น หนอน เดซี่ บอก อ๋อ เดซี่รู้ ต้นไม้ ไม่มีหนอน เดซี่รู้ เดซี่รู้ ต้นไม้ ไม่มีใบไม้ เดซี่ เด็ดใบไม้ มาเล่นกับพี่ยิ้ม มาเล่นกับพี่ทิม ไม่มีหนอน เดซี่ บอกแม่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ตอนนี้เดซี่คิด หนอน หนอนร้องไห้ หนอนร้องไห้ หนอนหิว หนอนหิว หนอน ไม่มี ใบไม้กิน หนอนหิว หนอนตาย แม่ ไม่ต้องกลัว ไม่มีใบไม้ ไม่มีหนอน ยิ้ม ยิ้มรู้ พ่อ พ่อรักต้นไม้ ยิ้ม ยิ้ม มองพ่อ ยิ้ม เห็นพ่อ ถือไม้เรียว ยิ้ม วิ่งหนี เดซี่ เห็น ยิ้ม วิ่งหนี เดซี่ เห็น พ่อ ถือไม้เรียว เดซี่ วิ่งหนี วิ่งหนี พี่ทิม พี่ทิมกอดอก พี่ทิมบอก ผม ไม่ได้เด็ด ใบไม้ ผม ไม่ได้เด็ดใบไม้ ผมใช้บัตรเครดิต ผม ใช้ บัตรเครดิตครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะคะ แล้วมาเจอกับเรียมในช่อง Riam Thai นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ